สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่พาไปเปิด 10 กลยุทธ์เฉพาะตัวของเหล่าเซียนกองทุนระดับโลก ที่สร้างผลตอบแทนเหนือตลาดมาอย่างยาวนานค่ะ เริ่มกันที่คนแรกเรย์ ดาลิโอซึ่งเป็นผู้ที่ลงทุนของ Bridgewater Associates ใช้กลยุทธ์ลงทุนทุกสภาวะตลาดที่ออกแบบให้ทำงานได้ดีในทุกสภาพเศรษฐกิจ จัดสรรพอร์ตให้สมดุลระหว่างหุ้นพันธบัตรและสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ คนที่2คือเดวิดเทปเปอร์ โดดเด่นด้วยกลยุทธ์ฉวยโอกาสในภาวะวิกฤต ซื้อสินทรัพย์ที่มีปัญหาช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูงในวิกฤตการเงินปี 2551 ต่อมาเป็นบิล แอคแมน ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง Pershing Square Capital Management ใช้กลยุทธ์ลงทุนเชิงรุกเพื่อเปลี่ยนแปลงบริษัท ถือหุ้นจำนวนมากเพื่อมีอิทธิพลต่อการบริหารและกลยุทธ์ของบริษัท ต่อกันที่ Paul Tudor Jones แห่ง Tudor Investment Corporation เน้นกลยุทธ์ซื้อขายตามแนวโน้มเศรษฐกิจมหภาค ใช้ประโยชน์จากแนวโน้มเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงนโยบาย จิมไซมอนส์ ผู้ก่อตั้ง Renaissance Technologies ใช้กลยุทธ์วิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณและการซื้อขายความถี่สูงต่อกันที่เซธ คาร์แมนค่ะ ใช้กลยุทธ์ลงทุนแบบเน้นส่วนต่างความปลอดภัย ซื้อสินทรัพย์ที่มีราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง ขณะที่จอร์จ โซรอส นักลงทุนระดับตำนาน ใช้กลยุทธ์ลงทุนตามทฤษฎีการสะท้อนกลับของตลาด เชื่อว่าราคาตลาดส่งผลต่อปัจจัยพื้นฐาน สร้างวงจรเสริมแรงตัวเองต่อที่ไมเคิล บิวรีซึ่งเป็นผู้ทำนายวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ปี 2551 ใช้กลยุทธ์ลงทุนแบบวิเคราะห์เชิงลึกและการเดิมพันในช่วงวิกฤต ขณะที่คาร์ล อีคัน นักลงทุนรุ่นใหญ่ใช้กลยุทธ์ปรับพอร์ตการลงทุนตามวัฏจักรเศรษฐกิจและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัท ปรับเปลี่ยนการลงทุนตามสภาพเศรษฐกิจ ปิดท้ายที่สตีฟ โคเฮนค่ะเน้นการใช้กลยุทธ์ซื้อขายระยะสั้นเพื่อทำกำไรจากความผันผวนของตลาดโดยวิเคราะห์แนวโน้มและราคารวมถึงข่าวสารรายวันค่ะ ส่วนในการประชุมอาเซียนซัมมิตที่ลาว คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้หารือกับนายกรัฐมนตรีแห่งจีนก็คือหลี่เฉียงค่ะ ระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียน นอกจากนี้ก็ได้มีการเปิดเผยจากทางคุณจิรายุทธห่วงทรัพย์ ซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ระบุว่านายกรัฐมนตรีเสนอให้ทั้งสองฝ่ายร่วมประกาศให้ปีหน้าเป็นปีทองแห่งมิตรภาพความสัมพันธ์ทางการทูตหรือ Golden Year of Friendship เนื่องจากจะครบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนโดยไทยพร้อมร่วมมือกับจีนเพื่อส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างกันและร่วมกันแก้ปัญหาในภูมิภาคสร้างประชาคมที่มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนอกจากนี้ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับนายกรัฐมนตรีจีนรวมถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ไทยในปีหน้าด้านความร่วมมือทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมก็มีความหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะจัดการประชุม JC เศรษฐกิจไทยจีนครั้งที่ 7 ได้ในเร็ววันและเห็นว่าทั้งสองประเทศควรร่วมมือกันเพื่อส่งเสริมการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาคและส่งเสริมการค้าและการอำนวยความสะดวกด้านการขนส่งสินค้าโดยเฉพาะสินค้าเกษตรโดยไทยมีความพร้อมสูงด้านโครงสร้างพื้นฐานทั้งด้านคมนาคมขนส่งพลังงานและการเงินจึงหวังจะร่วมมือกับจีนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตพร้อมเชิญบริษัทที่มีศักยภาพของจีนมาลงทุนสาขาต่างๆในไทยนอกจากนี้ไทยก็หวังและพร้อมร่วมมือกับจีนในการเร่งปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและธุรกิจสีเทารวมถึงขบวนการคอลเซ็นเตอร์ทั้งในกรอบทวิภาคีและกรอบภูมิภาคนอกจากนี้จีนก็ได้ตอบรับคำขอของไทยเรื่องการชะลอปล่อยน้ำลงแม่น้ำล้านช้างมีส่วนช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในภาคเหนือและภาคอีสานของไทยค่ะ ไปต่อกันที่สถานการณ์ในตะวันออกกลางค่ะที่รอยเตอร์สอ้างแหล่งข่าวในประเทศอ่าวเปอร์เซียระบุว่ารัฐบาลซาอุดีอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และกาตาร์ปฏิเสธที่จะให้อิสราเอลส่งเครื่องบินผ่านน่านฟ้าของตนในปฏิบัติการใดๆที่เป็นการโจมตีอิหร่านซึ่งประเทศเหล่านี้ได้แสดงจุดยืนดังกล่าวไปยังรัฐบาลวอชิงตันดีซีด้วยท่าทีเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าประเทศอาหรับดังกล่าวไม่ต้องการมีส่วนกับความขัดแย้งที่อาจทวีความรุนแรงขึ้นก่อนหน้านี้อิสราเอลประกาศว่าอิหร่านต้องชดใช้ต่อการโจมตีอิสราเอลด้วยขีปนาวุธเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งทางเตหะรานระบุว่าหากอิสราเอลทำเช่นนั้นก็จะถูกตอบกลับด้วยความเสียหายครั้งใหญ่จุดยืนของทั้งสองประเทศจึงสร้างความกังวลต่อการเพิ่มขึ้นในเรื่องของการขยายวงกว้างของการต่อสู้ซึ่งในที่สุดอาจดึงให้สหรัฐถลำลึกเข้าไปสู่ความขัดแย้งการขอร้องจากรัฐอาหรับเหล่านี้ไปยังสหรัฐเกิดขึ้นหลังจากที่มีความพยายามทางการทูตโดยอิหร่านที่ต้องการโน้มน้าวให้ประเทศเพื่อนบ้านชักจูงรัฐบาลสหรัฐให้ใช้อิทธิพลต่ออิสราเอลที่อาจโจมตีแหล่งน้ำมันอิหร่านส่วนการประชุมในสัปดาห์นี้อิหร่านเตือนซาอุดีอาระเบียว่ารัฐบาลเตหะรานไม่สามารถรับประกันได้ว่าแหล่งผลิตน้ำมันของซาอุดีอาระเบียจะปลอดภัยหากอิสราเอลได้รับความช่วยเหลือใดๆในการปฏิบัติการโจมตีอิหร่านค่ะ ไปต่อกันที่การคาดการณ์ของธนาคารเพื่อการลงทุนของสวิสหรือว่า UBS ค่ะที่คาดการณ์ว่าจีนจะเข็นมาตรการกระตุ้นการเงินมูลค่าระหว่าง 1.5 ถึง 2 ล้านล้านหยวนหรือประมาณ 7.5 ถึง 10 ล้านล้านบาทออกมาในไม่ช้าเพื่อกระตุ้นและปรับปรุงเสถียรภาพของอสังหาริมทรัพย์และฟื้นคืนความเชื่อมั่นพร้อมตั้งเป้าให้เศรษฐกิจขยายตัว5% หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์จีนประจำ UBS คาดว่ามาตรการทางการเงินชุดใหม่จะออกมาหลังเทศกาลหยุดยาววันชาติจีนหรือออกมาตอนที่มีการเผยตัวเลขเศรษฐกิจในไตรมาส 3 ประมาณวันที่ 18 ตุลาคมค่ะและอาจจะมีมาตรการออกมาอีกเพิ่มเติมในปีหน้าโดยจะตัดสินใจในช่วงที่มีการประชุมประจำปีเพื่อจัดทำนโยบายกลางทางเศรษฐกิจของจีนในเดือนธันวาคมนี้ รัฐบาลจีนพยายามสร้างเสถียรภาพให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ซึ่งกำลังดิ้นรนหาทางรอดมาตรการที่กระตุ้นออกมาหวังชดเชยภาวะขาลงของภาคอสังหาริมทรัพย์และฟื้นคืนความเชื่อมั่นขององค์กรและผู้บริโภคตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่อ่อนแอทำให้เศรษฐกิจลงไปด้วยหากไม่ได้งบอัดฉีดทุกอย่างก็จะหมุนวนสู่ขาลงแต่หากเศรษฐกิจจีนได้รับการจัดการให้มั่นคงก็อาจเติบโตได้ประมาณ5% ในช่วง 2 ปีข้างหน้าจากมาตรการกระตุ้นนี้ซึ่งจะทำให้นักลงทุนจำนวนมากหันออกจากเงินคริปโตและย้ายเงินทุนมาไว้ในสินทรัพย์แบบดั้งเดิมแทนซึ่งก็คือตลาดหุ้นโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ของจีนที่ดีดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เพราะมีการคาดการณ์ว่าจะเริ่มใช้มาตรการทางการเงินกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ปิดท้ายกันที่สหรัฐอเมริกาค่ะที่ผลโพลภาพรวมในหลายสำนักกมลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีจากพรรคเดโมแครตมีคะแนนนำโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันอยู่เล็กน้อยก็คือประมาณ 49-46 แต่ในอีกด้านหนึ่งค่ะผลสำรวจล่าสุดทำให้เห็นว่าอดีตประธานาธิบดีทรัมป์มีคะแนนนำรองประธานาธิบดีแฮร์ริสอย่างมากในประเด็นการย้ายถิ่นฐานแม้แฮร์ริสจะพยายามเสนอตัวเป็นผู้สมัครที่ดีที่สุดที่จะปกป้องพรมแดนทางใต้ มีการเปิดเผยผลสำรวจเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะพบว่าแฮร์ริสมีคะแนนนำทรัมป์ในรัฐเพนซิลเวเนียขณะที่ทรัมป์นำในรัฐมิชิแกนและวิสคอนซินรัฐที่เป็นพื้นที่ของสหรัฐอเมริกาซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางการผลิตอุตสาหกรรมหลายประเภทช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และต้นศตวรรษที่ 20 ทั้ง 3 รัฐกำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดเนื่องจากอาจเป็นตัวกำหนดว่าผู้สมัครคนใดจะเป็นประธานาธิบดีต่อไปแต่ในประเด็นที่ว่าใครดีที่สุดในเรื่องของการจัดการกับการย้ายถิ่นฐานทรัมป์มีคะแนนนำในทั้ง 3 รัฐเขานำ 4 คะแนนในเพนซิลเวเนียนำ 9 คะแนนในมิชิแกนและนำ 8 คะแนนในวิสคอนซิน นอกจากนี้ทรัมป์ก็ยังได้รับเลือกในทุกๆรัฐในด้านเศรษฐกิจและการจัดการความขัดแย้งในตะวันออกกลางขณะที่แฮร์ริสได้รับเลือกในเรื่องการยุติการตั้งครรภ์และการรักษาประชาธิปไตยค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัย รายงานค่ะ